แกะรอยความลับในความสัมพันธ์ สิบ สัญญาณเตือน เมื่อเธอมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนน่าสงสัย สัญญาณเตือนรักร้าวที่มองเห็นได้ เช็คเลย สิบ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนของผู้หญิงที่อาจกำลังปันใจ ทำไมเธอต้องซ่อนโทรศัพท์ ถอดรหัสสิบสัญญาณความห่างเหิน ทั้งทางแชทและทางกายที่บ่งบอกว่าเธอกำลังนอกใจ สังเกต สิบ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้หญิง เพื่อทำความเข้าใจปัญหาในความสัมพันธ์ สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงอาจจะนอกใจนั้นมีหลายอย่าง และมักจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือความรู้สึกในความสัมพันธ์ที่ผิดปกติไปจากเดิม ซึ่งสัญญาณเหล่านี้ก็อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่โดยรวมมักจะมีลักษณะที่คล้ายกันดังนี้ครับ สัญญาณที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและความลับ หนึ่ง การใช้โทรศัพท์มือถือแบบลับๆล่อๆ หวงโทรศัพท์ ไม่ยอมให้ดูลบประวัติการโทร หรือข้อความอยู่เสมอ ตั้งรหัสผ่านใหม่ หรือรีบเก็บปิดโทรศัพท์ เมื่อคุณเข้ามาใกล้ สอง ความลับมากขึ้น ไม่ค่อยเล่ารายละเอียดเรื่องราวในชีวิตประจำวัน หรือว่าไปไหนมา ไม่บอกแผนการต่างๆ สาม หลีกเลี่ยงการพูดถึงอนาคตร่วมกัน ไม่ต้องการวางแผนระยะยาว หรือแสดงความไม่สนใจในอนาคตของความสัมพันธ์ สี่ ความหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่ายขึ้นโมโห กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเริ่มหาเรื่องโต้แย้งอยู่เสมอ ห้า การกล่าวโทษผู้อื่น มักจะพูดจาหรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดไปเอง หรือเข้าใจผิดไปเอง เช่น ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น หรือเธอคิดมากไปคนเดียว สัญญาณที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และพฤติกรรม หก ใช้เวลาด้วยกันน้อยลง มีข้ออ้างในการไปไหนมาไหน คนเดียวบ่อยขึ้น หรือมีกิจกรรม งานอดิเรกใหม่ๆ ที่ต้องใช้เวลาออกไปข้างนอกนานๆ เจ็ด ความใกล้ชิดทางอารมณ์ และร่างกายลดลง ห่างเหินทางอารมณ์ไม่ค่อยคุยกันเหมือนเดิม ไม่สนใจความรู้สึกของคุณ หรือมีความสัมพันธ์ทางเพศน้อยลง แปด เปลี่ยนไปสนใจรูปลักษณ์ตัวเองอย่างเห็นได้ชัด เริ่มดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แต่งตัวสวยขึ้น ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ออกกำลังกายมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องไปทำงานหรือออกไปนอกบ้าน เก้า ไม่สนใจในความสัมพันธ์เหมือนเดิม ดูเบื่อหน่ายกับคุณ หรือกับความสัมพันธ์ ไม่แสดงความอิจฉา หรือไม่ใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด สิบ กลับบ้านดึก หรือไม่กลับบ้าน มีเหตุผลในการกลับบ้านช้าบ่อยๆ หรือออกไปข้างนอกกับคนที่คุณไม่รู้จักมากขึ้น ข้อควรทราบ สัญญาณเหล่านี้เป็นเพียง ข้อสังเกตที่อาจบ่งบอกถึงปัญหาในความสัมพันธ์ รวมถึงการนอกใจด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการนอกใจเสมอไป การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอาจเกิดจากความเครียด ปัญหาอื่นๆ หรือความไม่พอใจในความสัมพันธ์ก็ได้ หากคุณสังเกตเห็นหลายๆ สัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้น ควรใช้วิธีพูดคุยและสื่อสารกันอย่างเปิดดอก และซื่อสัตย์กับคู่ของคุณ เพื่อทำความเข้าใจปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์จะดีที่สุดครับ